ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่กล้าลงรูปที่แต่งหน้าอีกเลย ก็จริงๆก็แบบอยากเป็นกำลังใจให้พี่ช่างด้วยเขาก็แต่งหน้าหนูนานอยู่ สองชั่วโมงนะเวลาออกงานอ่ะสองชั่วโมงแล้วพอเสร็จบางทีแบบแต่งไปแล้วเขาบอกไม่แต่งหน้าสวยกว่า กลายเป็นว่าตบไปไหนมาไหนพอไม่แต่งหน้าคนจำได้เยอะเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะเหมือนแบบเมื่อก่อนอ่ะไม่แต่งหน้าไปไหนมาไหนคนบางคนก็ยังจำเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบใส่หน้ากากด้วยอะไรด้วยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนจำได้หมดเลยถ้าไม่แต่งหน้าบางทีแต่งหน้างงว่าคือใครคะเครียดนะจริงๆบางวันก็เป็นสิวบอกตรงๆแบบเราทำงานหนักบางวันมีสิวเราก็แบบตายแล้วแล้วคนไปเจอเราเราจะแบบอุ้ยไม่เห็นเหมือนในคลิปนั้นเลยใช่หน้าสดเอวลอย
เออ
ปางปางกัญญ์ณรัณต้องมี
หน้าสดและ
สวยหน้าสดเอวลอยล่าสุดหนูซื้อไม้แล้วนะห้ามเลิกจ้างหนูนะคะ
ลงลงทุนซื้อไม้ไปเลยเหรอ
ไปเท่าไหร่
ซื้อไม้เลยเล็งไว้อยู่ค่ะยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวลงอินสตาแกรมให้ดูเลย
มาเป็นชุดอะไรคะไม in-ear อะไรมา
in-ear ซื้อแล้วค่ะ
จริงจังแล้ว
สาว
เราคือต้องข้ามไปวันนั้นคือเราหล่อเข้าหูเลยค่ะ
มันมันเยอะขนาดไหนคะงานที่ต่อมาเกี่ยวกับการร้องเพลง
ตอนเนี้ยที่งาน
เนี่ยเดี๋ยวพี่ได้ดูอีกประมาณหลายเพลงเลยค่ะ